จากโหมดสปอร์ตมาเป็น smooth นะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการทดสอบเรื่องเซ็นเซอร์นะครับ ว่าถ้ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างล่างเนี่ย จะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้นะ มาแล้วโดดมาแล้วนะ อ่าเดี๋ยวจะไปอยู่ใต้โดรนนี้เลย ซึ่งตอนนี้ ตอนนี้นะครับออกเข้าไปใกล้กันแล้ว ซึ่งตอนนี้ เราเปิดเซ็นเซอร์ไว้นะครับ แล้วจะทำการให้มันลงมาข้างล่างนะครับ ลองดูทั้งสองอย่างเลย เดี๋ยวลอง จะสั่งให้ landing เลยนะครับ landing นะครับ ก็เลือกมา แล้วเดี๋ยวผมจะ เข้าไปข้างล่างใต้ใต้
Please pay attention to the area below when the aircraft is landing.
โดรน นะฮะ อันนี้อยู่ข้างล่างเลยใต้โดรนเลย อ่า เนี่ยครับ หยุดเลย หยุดเลยนะครับ มันก็ขึ้นข้อความเตือนนะฮะว่าข้างล่าง อ่า มีสิ่งกีดขวางอยู่ แล้วก็ cancel ไปก่อน อ่า ขึ้นไป ขึ้นไป เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแบบปิดเซ็นเซอร์นะครับ จะเป็นแบบปิดเซ็นเซอร์ อ่า ปิดเซ็นเซอร์ก็เปลี่ยนที่มุมขวาบนนะครับ สีเขียวให้เป็นสีแดง นะครับ ก็ปิดเลยนี่เซ็นเซอร์ปิดแล้วนะฮะ เราก็จะทำการ landing เหมือนเดิม แล้วผมก็จะเข้าไปขวางเหมือนเดิม นะครับ เลือก landing ปั๊บเอา ละ
Please pay attention to the area below when the aircraft is landing.
มาแล้ว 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 หยุดไหม หยุด หยุด หยุดนะครับ หยุด หยุด ถ้า แสดงว่าเปิดหรือปิดเซ็นเซอร์นี่ด้านล่างนี่ทำงานนะฮะ ครับ ต่อไป เราจะมาลองปรับ gimbal ดูนะครับ ด้วยคำสั่งอย่างนี้ครับ เพราะบางคนบาง flight นี่ขึ้นไปบางทีถ้าเกิด gimbal มันเอียงนะฮะ เราก็มาปรับเข้ามาข้างในเมนูนี้นะครับ ตรงเมนูคำสั่งนี้นะครับ เข้าที่ Control นะฮะ เข้าที่ Control เสร็จแล้ว เลื่อนลงมานะครับ มันจะมีให้ปรับนี่นะครับ Gimbal Manual Adjustment นะฮะ ก็คือจะปรับ อัตโนมัติกับ gimbal Calibration นะครับสองอย่าง ถ้า Gimbal Calibration เนี่ยเข้าไปดูนะครับ ก็ เดี๋ยวเขาจะจัดการปรับเองอลองลองปรับดูก็ได้ครับ กดปรับเลย แล้วก็จะขึ้นอ่าเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยฮะ ก็รอจนเสร็จนะครับ แล้วเขาก็จะมีอะไรบ้าง กล้องเขาก็จะก้มเงย ก้มเงยนะฮะ ก้มเงยทำการปรับของเขา อันนี้เรา ไม่ต้องทำอะไรนะฮะก็ปรับให้เขาจัดการปรับเอง รอจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ จะเรียบร้อยนะครับ หน้าจอจะดับนะฮะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสี่ แล้วนะครับ รอสักพักหนึ่ง อ่ะเสร็จแล้วอ่ะเสร็จแล้วเลยห้าสิบแล้วเสร็จแล้วเฉยอ่ะ และส่วนอันบนนี้ gimbal manual นะครับ ดูครับดู manual ก็ได้นะฮะ เข้าไปข้างในนี่ครับ ก็จะมีหน้าข้างหน้า ก็จะมีให้ปรับ เราก็ปรับตามองศานะฮะ เลือกวนซ้ายวนขวาปรับเอง ได้เลยนะครับ มี roll มี yaw มี pitch นี่นะฮะ เราเลื่อนเอาซ้ายขวาหน้าหลังเองนะครับ เสร็จแล้ว อ่า มีอันไหนอีกนะ เดี๋ยว gimbal angle gimbal angle นี่คือมุม อ่า recenter เลยให้กลับมาเป็น ถ้าเกิดมันมีปัญหาครับ ก็ยังกดเป็น recenter กับ downward นี่คือลงนะครับ อ่า N เดี๋ยวอันนี้ enable gimbal pitch adjustment เป็นยังไง เข้าไปดูดิ คือยังไงเอ่ย มันปรับขึ้นอีกเหรอ ใช่ไหมกล้องปรับขึ้นเนี่ยใช่ไหมเดี๋ยวไปดูข้างหน้า
Gimbal is self-checking.
ใช่ใช่
Please take off later.
กล้อง กิมกล้องมันปรับขึ้นได้อีก สิบห้า องศานะครับ เงยเงยขึ้นฟ้าได้อีก สิบห้า องศา นะครับ มันปรับขึ้นได้อีก สิบห้า องศานะครับ เงยเงยขึ้นฟ้าได้อีก สิบห้า องศา นะครับ
Gimbal is self-checking.
อันนี้แบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ
Off later.
เดี๋ยวเราก็จะทำการ พอไว้ก่อนนะครับ อันนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ลองไปปรับดูนะครับ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการขึ้นไปแล้วขอบฟ้าไม่ตรงนะครับ ลองทำพวกนี้ก่อน รับรองหายแน่ครับ ครับผม